หลั่งมาเรียกว่ามีสารเคมีนะครับ อันนี้เป็นโรคเป็นเรื่องเกี่ยวกับสารเคมี สารยาเสพติดก็กระตุ้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราถึงใช้คำว่าถ้าเกิดมีการคั่งของโดปามีนมากๆ พฤติกรรมทางจิตที่บางอย่างก็จะหูแว่วนะครับ หวาดระแวง แล้วก็ เป็นที่มา เท่าที่เราวิเคราะห์ดูในแต่ละกรณีนะครับ เราพบว่ากรณีที่มีความรุนแรงเป็นพื้นฐานอยู่เดิมด้วย แต่เมื่อมีการเสพพวกนี้การยับยั้งชั่งใจยิ่งเสียไป อย่างเงี้ยคนไข้ คลุ้มคลั่งจากยาเสพติด อันนี้ก็เป็นไล่แทงชาวบ้าน ไล่แทงพี่ไล่แทงพ่อนะครับ สุดท้ายก็โดนยิงตาย อันนี้เป็นรูป สมองปกติภาพสแกน เอ็ม อาร์ ไอ นะครับ เพราะฉะนั้นกระตุ้นให้เซลล์สมองทำงานเยอะในช่วงแรกนะครับ ทำงานได้ทั้งวันมันถึงเรียก นะฮะ hyper แค่ hyper สมอง อันนี้เป็นสมองปกตินะครับ เอ็ม อาร์ ไอ เมื่อ เอ่อ อันนี้สองปีก็กลับมาใกล้เคียง นั่นก็คือ ในคนที่ติดกึ่งถาวรนะครับ ใช้เวลาหลายปี กว่าเซลล์สมองจะกลับก็มี activity อะไรต่างๆ มันก็ ร่างกาย ผอมแบบทรุดโทรม เพื่อจะอัดเป็นเม็ด นะฮะในยาบ้าหนึ่งเม็ดเนี่ยมีเมทแอมเฟตามีนอยู่ นะฮะ ก็คือยาไอซ์ จริงๆก็คือตัวเดียวกัน เพียงแต่ว่ามันเป็นสารบริสุทธิ์